ดูไข่ทุกคนสงสัยกันใช่ไหม สวัสดีค่ะมาซื้อไข่เข้าร้าน มาดูนะว่าเขาแยกไข่ กี้ก็ยังงงใช่ไหมในการแยกไข่รู้ได้ไงว่าไข่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเขาดูตามน้ำหนัก ตามน้ำหนักไข่ สุดยอด กี้ขออนุญาตเขาแล้วนะ เบอร์ศูนย์คือเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วมีถึงเบอร์หกด้วยเลยเหรอคะเนี่ย
มี มีอยู่
อ๋อ สุดยอดไข่เยอะมาก ไข่เยอะมาก กี้ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ที่มาซื้อไข่เข้าร้าน อุ้ย ไข่เรามาซื้อถึงฟาร์มเลยนะคะ สุดยอด อืม เสียอยู่โน่นค่ะกำลังซื้อไข่ ดูนะ ไข่เยอะมาก ถูกกว่าด้วย ซื้อยันฟาร์มเลยไข่สวยกว่า โอเคค่ะ ไปแล้ว พนักงาน อืม สุดยอด สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ